สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ที่สาขาราชบุรีครับ วันนี้จะมาอัปเดตครับ เป็น HONDA Jazz GK ครับ 1.5 S เกียร์ออโต้ปี 2018 ครับผมรถตั้งแต่ปี 2018 นะที่สำคัญครับ คันนี้สวยมาก ๆ เลยนะครับ เลขไมล์แค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับผม และมาในราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับ นี่ หน้าตาทันสมัยอยู่แล้วครับ ก็จะได้เป็นชุดหน้าโครเมียมสี ออกเงาๆข้างในก็จะเป็นออกขาวดำหน่อยๆนะครับ ได้ตัดหมอกมาแล้วเรียบร้อยครับ ไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆแบบนี้ครับผม เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับว่าเลขไมล์30,000โลครับ จะ สวยงามขนาดไหนครับผม แล้วก็เดี๋ยววันรับรถนะครับ ก็จะมีการขัดล้างทำสปาชุดใหญ่ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนี่ ทุกอย่างทุกจุดดูได้เลยครับฝากระโปรงนี่ครับ เลขรหัสอยู่เหมือนเดิมครบน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ นี่ ไม่แกะไม่ถอดนะครับ แล้วก็นี่ครับ เบ้าโช้คด้านหน้าเป็นไงครับ อยู่ครบเหมือนเดิมครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูในด้านข้างกันต่อครับ อ่ะนี่ครับด้านข้าง ระหว่างชิ้นแก้มกับชิ้นกันชนนี่ไม่มีอ้าอย่างแน่นอนนะครับ จัดล้อแม็กแฟชั่นแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 15 ให้แล้วชุดหนึ่งนะครับผม จะส่งมานิดหน่อย ตามสไตล์ HONDA Jazz นะครับกันสาดติดตั้งมาแล้วแล้วก็นี่ครับภายในด้านนี้ ก็จะเป็นพวก ชุดกระจกไฟฟ้าพวกเนี้ย นะครับ รุ่นเริ่มต้นออปชันอาจจะไม่เยอะนะครับผม
เดี๋ยวไปดูอีกทีนึง
ใช่ นี่สวยๆนะครับผมอันนี้ด้านท้ายครับ อ๋อพอดีปรับเบาะไม่เท่ากัน อ่ะลองดูครับ ก็คือเบาะมันสามารถแบบปรับพับราบลงไปได้เลยนะสำหรับ Jazz GK แล้วก็มีเป็นพรมปูพื้นเป็นลายตารางหมากรุกให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ด้านท้ายครับ มีเป็นปลายท่อออกท้ายมีเซ็นเซอร์2จุดนะครับผมนี่ กล้องถอยยังไม่มีนะครับรุ่นนี้ ฝาท้ายเปิดใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีเป็น ค้ำเคนะครับค้ำเคด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ อันนี้คือผมดูให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คด้านข้าง นี่อยู่ครบเหมือนเดิม มั่นใจได้เลยว่ารถเนี่ยสวยแน่นอนนะครับไปในจุดอื่นกันต่อครับ อ่ะเดี๋ยว ข้ามมาด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวด้านหลังก็จะได้ให้น้องโอมพาขึ้นอีกทีอ่ะแผ่นเพจ นิดนึงนะครับ นี่อยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าฝั่งซ้าย สวยๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขึ้นประตูหลังไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวจะได้ ไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ดูกัน โอเค มาครับ นี่ เครื่องสตาร์ทติดง่ายๆครับผม มีวัดรอบอันนี้ก็ยกให้ไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจอเรือนไมล์พวก RS พวกนี้นะครับ ที่สำคัญครับ เลขไมล์แค่ 36,000 โลเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆเลย ไมล์แท้แน่นอนนะครับ นี่พวงมาลัยสวยๆนะครับผม แท้โรงงานนะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานหนักนะครับ ก็คอนโซลด้านหน้าเดี๋ยวแพนลองดูก่อน ปึ๊บนี่ เรียมๆเลยครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะเป็นเครื่องเล่น วิทยุ MP3 นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นี่แอร์ปรับ manual โอ้ลมแรงมาก แอร์เย็น ก็ช่องชาร์จไฟช่องเสียบไฟต่างๆครับ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่าย นะครับนี่ ตามโหมดต่างๆนะครับ ก็จะแสดงผลที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ อ่ะเอาฝ้าเพดานก่อนดีกว่า นี่ก็จะมีกระจกส่องหน้าฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งยังไม่มี แล้วก็มีตำหนิตรงรอยเจิมตรงนี้มา แต่ก็ถือว่าเจิมมาสวยนะ เนี่ยเลี่ยมๆเลยนะครับ วาดมาสวยมากๆ แล้วก็คันนี้มี ใบ cer การันตีครับ การตรวจสภาพจากบริษัทกูสเปกชั่นให้แล้วเรียบร้อยอีกด้วยนะครับ เกะด้านนี้ จะมีพวกสมุดคู่มือต่างๆนะครับ เอกสารอยู่ครบครับผม ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างกันต่อนะครับ อ่ะมาครับท่านใดที่ หาอยู่นะครับ ที่กำลังมองหา Jazz GK ก็ลองดูคันนี้ก่อนได้เลยนะครับ ได้เป็นตัว 1.5S นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2018 เลขไมล์30,000 โลแท้ๆนะครับผม กับราคาวันนี้ครับ 379,000 บาทเท่านั้นครับผมได้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยได้ค้ำเคด้านหลังอีกด้วยนะครับผม สุดคุ้มแน่นอนครับกับราคานี้ครับผมท่านใดที่สนใจครับก็ติดต่อมาได้ที่ KR Smart Car ทุกๆช่องทางได้เลยครับผม ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ